ผมคิดว่าร้อยแตกแน่นอน week นี้ เต๋ามีแหด FPL ครับ เริ่มกันด้วยคะแนนของ week ที่แล้วกันเลยครับ ก็ทำไปได้ทั้งหมด แปดสิบเก้า คะแนนครับ ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรครับ เพราะว่าผมได้กด wild card ไปครับ แล้วก็ทำได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ครับ หลังจากที่ช่วงแรกครับเป็นทีม no ฮาแลนด์ no ซาร่าครับ แต่ตอนนี้ครับกลายเป็นทีมที่มีทั้งซาร่าและฮาแลนด์ไปแล้วครับ ถือว่าเป็นตัวทำคะแนนให้ในสัปดาห์ที่ผ่านมา week นี้ครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะมีใครเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมของผมกันบ้างครับ เริ่มกันที่คนแรกครับ ผู้รักษาประตูครับอาริซงเบเกอร์ครับ ก็นัดนี้เจอกับเอเวอร์ตันครับ ถือว่าเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครับ ไม่ใช่งานง่ายครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะ clean sheet ได้อยู่ครับ กองหลังครับคนแรกครับมาร์เกฮีครับก็ถือว่าเป็นกองหลังที่มีค่าตัวขึ้นมาถึง ศูนย์จุดสอง แล้วนะครับ ตอนนี้เป็น สี่จุดเจ็ด แล้วครับ ทำ clean sheet สามจาก สี่ นัดครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรครับ คนต่อมาครับฟานเดอร์เฟนครับ เป็นกองหลังที่เติมขึ้นมายิงบ่อยครับ แล้วก็ทีมก็ได้ clean sheet บ่อยด้วยครับ คู่กับโรเมโรแต่ว่าผมเลือกเป็นฟานเดอร์เฟนครับ ด้วยค่าตัวที่ถูกกว่า คนต่อมาครับ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Monster Defcon ครับ นั่นก็คือเซเนซี่ครับทำ DEFCON มาครบทุกนัดครับ ถือว่าเป็น Monster DEFCON ครับตัวนี้ คนต่อมาครับแมตตี้แคทครับ นัดนี้เจอกับซันเดอร์แลนด์ครับ ถือว่าไม่แข็งเท่าไหร่ครับ แต่ว่าไม่ใช่งานง่ายครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะ clean sheet ได้อยู่ครับ มาที่แผงกองกลางครับ คนแรกครับ กองกลางตัวฮอตของ FPL ปีนี้ครับ อองตวนเซเมนโยครับ นัดนี้เจอกับนิวคาสเซิลครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยิงได้ครับ แต่ว่าคิดว่าก็น่าจะมีสกอร์หรือแอสซิสต์อยู่ครับ เพราะว่าตัวนี้นี่ยิงมาหมดแล้วครับ ขนาดลิเวอร์พูลก็นัดแรกก็ตัวก็สอยไป สอง เม็ดแล้วครับ คนต่อมาครับจอชคิงครับ เป็นกองกลางที่ค่าตัวถูกมากครับ สี่จุดห้า แต่ว่าได้ลงตัวจริงทุกนัดครับ ความจริงมีทั้งไลเดอร์แล้วก็การ์เนอร์ครับ แต่ว่าไลเดอร์ก็เจออาร์เซนอล การ์เนอร์เจอลิเวอร์พูลครับ ก็เลยเลือกให้เป็นจอร์จคิงลงตัวจริงดีกว่า เพราะว่าเจอเบรนท์ฟอร์ดก็น่าจะง่ายกว่า สอง คนที่พูดมาครับ มาถึงกัปตันของผมในสัปดาห์นี้ครับ นั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็นัดนี้เจอกับเอเวอร์ตันครับในศึกเมอร์ซี่ไซด์ครับซาร่าครับจะเป็นคนที่ยิ่งเกมที่มีความตึงเครียดจะยิ่งยิงได้ครับ ผมก็เลยไว้วางใจให้เขาเป็นกัปตันทีมของผมในสัปดาห์นี้ครับ แล้วก็มาเริ่มคนแรกที่แผงกองหน้าครับเออร์ลิงฮาแลนด์นัดนี้เจอกับอาร์เซนอลครับก็ไม่ใช่งานง่ายครับ แต่ว่าก็มีลุ้นยิงอยู่ครับ ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงของเขาในตอนนี้ครับ ยิงไม่พักทั้งทีมชาติแล้วก็สโมสรเลยครับ แล้วก็คนต่อมาครับวิกตอร์เยเคเรสครับจะเจอกับฮาแลนด์เนี่ยแหละครับก็ด้วยฟอร์มที่ผ่านมาครับเรียกว่าค่อนข้างโอเคครับสี่นัดซัดไป สาม ประตูครับแล้วก็มาดูกันครับว่านัดนี้จะยิงแมนซิตี้ได้ไหมครับแล้วก็คนสุดท้ายครับชองฟิลิปมาเตต้าครับนัดที่แล้วก็น่าเสียดายครับที่ยิงประตูไม่ได้ครับและนัดนี้ครับเจอกับเวสต์แฮมครับก็เป็นงานที่จะเรียกว่าง่ายก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้เลยครับแต่ว่านัดนี้ครับผมว่าอาจจะมีสกอร์ได้อยู่ครับก็ week นี้ไม่ได้ซื้อตัวใครเพิ่มมาครับก็เป็นชุดเดิมที่ใช้ใน week ที่แล้วเลยครับเพราะว่าผมจะเก็บ free transfer ไว้ทำเซอร์ไพรส์ในอีกเร็วๆนี้ครับและนี่ก็เป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของผมเต่ามีแหด FPL ครับผมคิดว่าร้อยแตกแน่นอน week นี้ และนี่ก็คือเต่ามีแหด FPL ครับ